ถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ลำดับจากนี้ไป จะเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ ลำดับจากนี้ไป จะเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพพบุรุษ ย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่พระผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะทั้งห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละและให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทุกท่านครับ บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
สำหรับผู้แทนนำกล่าวภาษาบาลีและภาษาไทยในวันนี้คือ กัลยาณมิตรศศิวิมล ประคองสุข ขอเรียนเชิญครับ
หันตมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า ทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ลำดับจากนี้ไป ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ณโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญครับ สาธุ
วันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีท่านทานบดี คือกัลยาณมิตร สศิวิมลประคองสุข ได้มีกุศลจิตศรัทธา น้อมนำภัตตาหารเช้า มาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสามเณร ณ ศูนย์การศึกษา khaokaewsadet แห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไปว่า จิรปะวาสิงปุริสัง ทุระโตโสถิมาคตัง ยาติมิตตาสุหัจฉาจะ อภินันทันติอาคติตเทวะกตังปุญญัมปิ หัสมาโลกาปะรังคตัง ปุญญานิปฏิคันหันติ ปิยังยาติวะอาคตัง ผู้ได้ทำบุญไว้ ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือบันเทิงในโลกนี้ เมื่อเขาละโลกไปแล้วก็บันเทิงในโลกหน้า เขาบันเทิงยิ่งขึ้นเมื่อเห็นกรรมอันบริสุทธิ์ของตน พระพุทธดำรัสนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสปรารภถึงธรรมิกะอุบาสก ผู้เป็นอริยสาวกโสดาบันบุคคล ตลอดชีวิต ได้บันเทิงอยู่กับการสั่งสมทานกุศลไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสลากภัต ปักขิกภัต สังฆภัต อุโปสถิกภัต อาคันตุกภัต วัสสาวาสิกภัต จนกระทั่งวัยแห่งวันเวลาได้ล่วงเลยไปตามลำดับ จนใกล้จะหมดอายุไข ขณะใกล้จะละโลก ได้เห็นเทวรถ จากสวรรค์ทั้งหกชั้นมาเรียงรายอยู่ที่บริเวณข้างหน้าตน เทวดาในเทวรถของสวรรค์แต่ละชั้น ก็ได้กล่าวเชื้อเชิญธรรมิกะอุบาสกให้ขึ้นรถของตน เพื่อไปเป็นสหายแห่งเทวดาบนสวรรค์ในชั้นของตน ธรรมิกะอุบาสก เลือกสวรรค์ชั้นดุสิตเพราะเป็นที่อยู่ของพระบรมโพธิสัตว์ และบรรดานักสร้างบารมีทั้งหลาย เมื่อไปถึงวิมานของตนแล้ว เห็นทิพยสมบัติที่เกิดจากบุญที่ตัวเองได้ทำไว้สมัยครั้งยังเป็นมนุษย์ ก็ยิ่งบันเทิงอย่างหาประมาณไม่ได้ ท่านทานบดีที่ได้สั่งสมทานกุศลในวันนี้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นดังธรรมิกะอุบาสกได้ คือสามารถ ที่จะเลือกที่อยู่บนสวรรค์ชั้นต่างๆ ตามความพึงพอใจของตนได้ ขอเพียงแต่หมั่นทำทาน รักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนา เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ทำทุกครั้ง ก็ให้มีความบันเทิงในบุญกุศลที่ตัวเองได้ทำไว้ดีแล้ว ท่านทานบดีก็จะได้เป็นดังธรรมิกะอุบาสก คือเป็นผู้บันเทิงในโลกทั้งสองดังที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้น คณะสงฆ์จึงขออนุโมทนา ในบุญกุศลที่ท่านทานบดี ได้กระทำไว้ดีแล้วในครั้งนี้ และที่จะทำต่อไปในภายภาคเบื้องหน้า และพร้อมกันนี้ ก็จะได้อาราธนาบุญบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ มีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และพระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น บารมีธรรมของพระภิกษุสามเณรทุกรูปณศูนย์การศึกษา khaokaewsadetแห่งนี้ และบารมีธรรมของท่านทานบดี ขอบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมาประมวลรวมตัวกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องและคุ้มครองรักษาให้ท่านทานบดี และญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดมุ่งมาปรารถนาสิ่งใด อันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ก็ขอให้สำเร็จสมดังความปรารถนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เข้าถึงฐานะของความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายตลอดไป ถึงคราวทำสมาธิภาวนาก็ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ได้ติดตามสร้างบารมีไปกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานและถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิ
วิวัชชันตุสัพพะโร
ชัน
โค วินัสตุมาเตภวัตวันตราย
โย
สุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ยาสมิงปะเทเสกาเปติวาสังปันดิตชาติโยสีลวันเตทะโพเชตวาสัญญเตพรหมจาริโนยาตาทเทวตาอาสุงตาสังทากินมาทิเสตาปัวชิตาปัวชยันติมานิตามานยันตินังตโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตตังวะโอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสสทาภัทรานิปัสสติยา ทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจสุนันสุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิโวพเนมุปุญเยสตุปาทกรังอปาปังธัมโมปเทสังอนุการกานังตัสมาหิภูตานิสเมนตุสัพเพเมตังกโรธรรมานุสิยาปชายภูเตสุภานหังกตภัตติกายทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิงปัจโจปการังอภิกังขมานาเตโขมนุสสาตนุกานุภาวาภูตาวิเศเสนมหิติกาจะอธิสมานา มนุเชหิยาตาตัสมาหิเนรักขตาปมา ตา ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ให้สมดังความปรารถนา จงทุกประการเทอญ
สาธุ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน